สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านเรื่นรม ฤกษ์ยาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุษรา อารีชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสูงเนิน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในจังหวัดนครราชสีมา ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินทุกท่าน ให้ทุกท่านมีความสุขประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านสมดังปรารถนาทุกประการตลอดปี 2567 และตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ